ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ เพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ นี่เป็นถนนนะครับ โซนนี้แหละกันนะครับ เพราะว่าตัดกะเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับ <coughs> รอบที่แล้วกะเป็นฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งอยู่ข้างๆ ทางหลังนะครับ แต่โซนนี้กะเฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่คือกันครับ คล้ายๆ กับฝรั่งกลุ่มแรกที่ผมปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่คือกันนะครับ ความกว้างของคลองก็อยู่ประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ 2 เมตรกว่า ก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับ คลองน้อย แต่ก็โอเคนะครับ น้ำเข้าถึงนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ น้ำก็สิหลายจั่งซี้แหละครับ นะ ช่วงแล้งนะครับ ผมก็สิปล่อยเลยนะครับ เพราะว่าปล่อยให้มันแห้งนะครับ เดี๋ยวน้ำบ่พอใช้นะครับ ปล่อยให้มันแห้งไปเลย บ่มีการเติมนะครับ เพราะว่าข้างหลังนี่ก็สิเป็นสระใหญ่นะครับ นี่ สระใหญ่กว้างประมาณ 20 คูณ 30 นะครับ สระใหญ่ลึกก็ประมาณ 3 เมตรกว่านะครับ เลยเบิ่มขึ้นประมาณ 4 เมตรนะครับ ใส่หดต้นไม้ได้ช่วงเกือบปีหนึ่ง ปีหนึ่งนะครับ ถ้าถึงฤดูฝนพอดีนะครับ หมดฝนก็สิอยู่ประมาณไอ้กลางๆ ตุลาเนาะ กลางๆ ตุลาก็สิหมดฝนนะครับ กลางๆ ตุลา ทุกๆ ปีผมก็เห็นกลางๆ ตุลาก็สิเริ่มหมดฝนแล้วนะครับ ฝนเริ่มบางๆ นะครับ ใกล้หมดนะครับ ประมาณเข้าปลายฝนต้นหนาวนะครับ บ่รู้ว่าปีนี้เพิ่นสิประกาศยามใดคือกันนะครับ เข้าฤดูฝนนะครับ โอเคครับ นี่ก็เข้ามาอัปเดตนะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ แต่ปีนี้ผมบ่ได้ปล่อยปลาแล้วนะครับ มันมีหลายๆ อย่างนะครับ เทิงเวลานำ เทิงเรื่องการเลี้ยงดูนำนะครับ มันต้องใช้ทุนหลายนะครับ แต่สิปล่อยธรรมชาติมันก็ปล่อยได้อยู่นะครับ แต่ว่าพอเข้าประมาณมีนานี่น้ำมันสิเริ่มแห้งแล้วนะครับ มีนานี่น้ำก็สิเริ่มแห้งนะครับ พอน้ำเริ่มแห้งแล้วก็สิมันไอ้คล้ายๆ ว่าปล่อยปลา ปลาก็สิตายไปนำ เมื่อเอาปลาขึ้นมากินมันก็สิได้บ่กี่โตนะครับ ได้บ่หลายยังนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาเบิ่งทัวร์นะครับ ทัวร์เบิ่งนะครับ ทางหน้านี่นะครับ ไอ้เครื่องตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้า ทางหน้านี่ก็สิเป็นไอ้บักไฟนะครับ เป็นดอกไฟไอ้เหรียญทองนะครับ ตัวนี้เป็นดอกไฟเหรียญทองเอามาปลูกก่อนนะครับ อายุก็สิปีหนึ่งแล้วมั้งนะครับ ปลูกปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว แล้วก็สิลิ้นจี่นี่ก็คือกันนะครับ ลิ้นจี่มีสองต้น ดอกไฟมีสองต้นนะครับ เป็นบักไฟเหรียญทองต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งคือต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นไอ้บักไฟสีชมพูนะครับ รอเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้น่าจะปีหนึ่งนะครับ อายุประมาณปีหนึ่งหรือทันได้ถึงปีนะครับ เพราะว่าก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าไอ้ปีก่อนปีที่แล้วก็ไฟไหม้ไป ผมก็เอามาปลูกใหม่นะครับ รอเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ กลับมาอยู่นี่ก็ได้ปลูกใหม่เกือบ หลุมทุกหลุมนะครับ ผมว่าทุกหลุมก็ว่าได้นะครับ ได้ปลูกรอบสองหมดนะครับ บ่ตายกับไฟไหม้นะครับ ตอนนั้นนะครับ ช่วงปีที่แล้วนี่ก็หน้าฮ้อนแห้งๆนะครับ ที่มันฮ้อนแห้งๆซะละ นะครับ ช่วงนั้นนะครับ พวก มีนาเมษานะครับ ช่วงนั้นก็ตายต้นไม้หลายตายหลายนะครับ ขนาดหดน้ำซุมื้อนะครับ มื้อละ20-30 นาทีนะครับ หดน้ำซุมื้อ ถ้าปานนั้นก็เอาบ่อยู่นะครับ อันนี้คือซุ่มหลอดมานะครับหลอดแต่ซุ่มต้นไม้ต้นไหนมันใหญ่แน่แล้วนะครับต้นไหนที่มันใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่แห้งแล้วนะครับ มันก็สิหลอดมาได้นะครับ เหลือไอ้ ทุเรียนนี่มีอยู่ประมาณ ไอ้ปลูกนี่ประมาณราวๆ100กว่านะครับ เหลืออยู่สองต้นนะครับ เสียดายแห้งนะครับ มันทุเรียนนี่ถ้าบ่เล่นยาก็บ่อยู่นะครับ เนี่ยปลูกหญ้าของผมก็มีทุเรียนนะครับ มีมังคุดนะครับจังท่านใดๆนะครับ ยัง แล้วก็ไอ้ ทุเรียนมังคุดล่องกล่องนะครับ ล่องกล่องไงท่านไหนแต่อยู่นี่ก็มีสองต้นนะครับล่องกล่องสองต้นทุเรียนสองต้นมังคุดอยู่โซนนี้มีต้นหนึ่งนะครับมีต้นหนึ่งแล้วพายางเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ต้นก็จะบ่ค่อยงามนะครับ อันนี้เป็นลิ้นจี่นะครับ เป็นนพหนึ่งนะครับนพหนึ่งนะ โอเคนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับตรงบ้านตัดหญ้าก็เลยแต่งกิ่งที่มันหลากๆพื้นออก มันก็เลย ทรงปุ่มก็เลยทรงงามนะครับ <laughs> ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่นพหนึ่งนะครับนี่สองต้นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นลำไยนะครับลำไยก็มีสองต้นคือกันนะครับ มีอันนี้เป็นพวงทองนะครับ พวงทองยอดกำลังเดินนะ เนี่ย ยอดกำลังเดินเลยนะครับ เดี๋ยวยอดก็สิออกมาใหม่นะครับ แมงก็กินหลายหลายนะครับแล้วก็สิมีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงข้ามกันนี่ครับต้นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไออีดอนะครับ เป็นอีดอนะครับ นี่ยอดไม้ใบเขียวอ่อนงามนะครับ นะครับ อันนี้ก็สิอยู่ประมาณปี อันนี้ ต้นนี้หากว่าเดินนะครับ เอามาปลูกได้แล้วๆ2 ปีแล้ว ปีหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับ ปีกว่าๆเอามาปลูกนะครับ ก็ยอดเดินได้บ่แค่บ่กี่รอบเองนะครับ น่าจะเป็นที่ดินนะ มันก็สิบ่มักดินเนี่ยแต่ก็บ่ตายนะครับบ่เป็นหยังนะครับ นี่ไอ อิหยังก็ ไอ อิหยังก็ ล่องกล่องนะครับล่องกล่องนี่ยอดเดินดีอยู่นะครับ น่าจะขาดยานะครับเพราะว่าได้เรียนยานี่ยอดเดิน นะครับ มียอดมีหยังเดินออกมาอยู่ครับบ่ตายนะครับ ล่องกล่องบ่งาม ซื้อมาน่ะงามนะครับ ซื้อมาน่ะงามเพราะไอ้ ปลูกไปแล้วมันเริ่มแห้งใบแห้งๆนะครับ น่าจะเป็นโรคนะครับ เป็นพวกแมงพวกเชื้อราพวกอิหยังทั้งหลายแหละนะครับ แต่ยอดใหม่ก็พยายามมันพยายามยอดใหม่มันก็พยายามแตกออกมานะครับ ผมก็ดีแล้วคอยรักษาไปนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ มีสองต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งก็อยู่ไกลๆ <laughs> อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้นเลยครับ อยู่ไกลๆนะครับ เป็นต้นน้อยๆนะครับ ต้นนั้นปลูกก่อนนะครับ ตาย ตอนแรกสิตายนะครับ บัดทีนี้มันก็เลยป่งยอดออกมาใหม่ ผมก็เลยปล่อยมัน ถ้าได้เอาต้นใหม่มาปลูกนะครับ เดี๋ยวยังไปเบิ่งกันนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ อันนี้เป็นบักต้องนะครับ กระท้อนนะครับ ปุยฝ้ายเอาไว้ต้นหนึ่งนะครับ ปลูกไว้ต้นหนึ่ง ยอดเดินดีนะครับ แต่เริ่มมีแมงมากินแล้วนะครับ ขนาดพ่นยาไปบ่เกิน <coughs> ทันได้ถึง 7 มื้อนะครับ บ่แม่นพ่นยาดอกครับ ไอ้เป็นพวกน้ำหมักทั้งหลายนะครับ ไล่แมลง อยู่เต็มที่นะ 5 มื้ออีหลีนะครับ 5 มื้อ พอหลังจาก 5 มื้อนั้นแล้วก็เริ่มสิมีแมงมีหยังมากินนะครับ ก็พ่นสลับกันนะครับ แล้วก็จะเป็นมะพร้าวนะครับ มีกล้วย กล้วยนี่ก็สิมีกล้วยหอมนะครับ โอ้ย แม่นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้านะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็กล้วยน้ำว้ากับกล้วยไข่นะครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ ใบมันนะครับ ต้นนี้กล้วยไข่นี่นะครับ แล้วก็สิมีไอ้ อันนี้เป็นมะพร้าว อันนี้เป็นมะพร้าวแกงนะครับ ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดกะทินะครับ ต้นนี้ใหญ่สูงๆนะครับ อันนี้พอดีพี่สาวเพิ่นเอามาให้ เพราะว่าพี่เขยเพิ่นเฮ็ดไอ้อิหยังก็บอนไซนะครับ แล้วเพิ่นเซาเล่นแล้วนะครับ เซาเฮ็ดแล้ว เพิ่นก็เลยเอามาให้ปลูกนะครับ ก็เลยปลูกได้นี่ครับ ต้นหนึ่งอยู่ข้างบนอีกสามสี่ต้นนะครับ เป็นมะพร้าวแกง ที่จริงก็บ่อยากปลูกหรอกครับ พอดีเพิ่นเอามาให้ ก็เลยต้องปลูก อันนี้เป็นมะพร้าวกะทินะครับ กะทิอายุประมาณปีหนึ่งได้นะครับ อายุประมาณนี้นะ มะพร้าวกะทินะครับ ปีหนึ่งได้นะครับ ทางหน้าก็สิเป็นมะพร้าวกะทิคือกันนะครับ เป็นมะพร้าวกะทิ เดี๋ยวเบิ่งทีละคู่ไปนะครับผม แล้วก็ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นไอ้อะโวคาโดนะครับ อันนี้ต้นนี้ตอนแรกว่าสิตายคือกันครับ ตายคือกัน เหี่ยวออกมานะครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมสังเกตเบิ่งนะครับ เนี่ยครับ มันใหม่นะครับ มันเหี่ยวออกมา แต่เป็นยอดเสียบยอดนี่ครับ ห้อยเสียบยอดตรงนี้นะครับ จากนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ย เหลืออยู่สองอันนะครับ เนี่ย เหลืออยู่สองอันนะ ตอนแรกผมก็ว่ามันสิตาย เอ้า สองยอดนี่มันก็ส่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกผมจะเอาอันใหม่มาปลูกแทนแล้วนะครับ ผมสิเอาไอ้อะโวคาโดกันเนี่ยเรามาปลูกแทน ก็เลยเอาปล่อยไปนะครับ เบิ่งกันมันสิรอดได้ส่ำใดนะครับ แต่ใหญ่ช้านะครับ ต้นไม้เท่าที่สังเกตเบิ่งนะครับ ต้นไม้ที่เอามาปลูกเนี่ย ถ้าช่วงน้อยๆนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนเลยล่ะนะครับ ช่วงน้อยๆ ช่วงน้อยๆนี่สิใหญ่ช้านะครับ พอจับจังหวะได้จักประมาณปีหนึ่งนะครับ ถ้าเรารักษามันได้ในช่วงที่ปีหนึ่งก็คือโอเคเลยนะครับ ปลูกจั่งใดก็รอดนะครับ เกินปีหนึ่งขึ้นไปนะครับ พวกผลไม้ทั้งหลายนะครับ อายุปีหนึ่งขึ้นไปนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับต้นที่มันใหญ่ไวใหญ่ช้านะครับ แล้วแต่ต้นมันคือกันนะครับ อันนี้เป็นเงาะนะครับ อันนี้ปลูกเงาะได้เดือนกว่านะครับ เดือนกว่าได้ยอดออกมาชุดหนึ่งเนี่ยครับ ใบอ่อนๆนะครับ เดือนกว่าซื้อมาต้น80 บาทนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ถ้าให้แนะนำก็คือเริ่มปลูกตั้งแต่ต้นฝนถ้ามันมีพันธุ์ที่มันงามนะครับต้นที่เราต้องการนะครับเวลาผมไปซื้อก็ผมก็ไปเลือกซื้อเอาต้นที่เราต้องการนั่นแหละที่เรามักนั่นแหละครับมันที่สำบายใจกว่า นะครับ อันนี้เป็นเงาะนะครับ ปลูกได้เดือนกว่าๆนะครับเพิ่งเอามาปลูกนะครับเอามาปลูกคู่กันนะครับสองต้นอยู่ข้างบนนี้ นะครับ เดินได้ชุดหนึ่งขึ้นกันนะครับอันนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะครับเงาะ นี่ครับถึงแม่งกินไปแล้วนะครับใบหายแล้วนะครับเนี่ย ใบหายนะครับ คือกินละแต่ยอดไม้เขาก็สิเดินออกมานะครับนี่พวกยอดไม้พวกนี้ข้างๆนะครับ เป็นตุ้มเนี่ยครับ เป็นตุ้มเขาก็สิเดินออกมาใหม่ นะครับ ถือกินซ้ำนะครับ <laughs> ผมก็เลียใจอยู่ <laughs> แต่สิปลูกได้โอ้ย แม่งก็หลายหลายนะครับหญ้าก็สูงซ้ำหัวเข่าเนี่ยครับผมตัดออกนะครับเบิ่งสังเกตเรื่องป่านี่ครับ อันนี้จะเป็นบักพร้าวนะครับขอบคู่สาบักพร้าวกับไผ่นี่จะเป็นไผ่สร้างม่นนะครับไผ่ใส่ลำนะครับเพราะว่าผมมีการใส่ไม้ไผ่ตลอดนะครับไม้ไผ่อยู่นี่หนาๆนะครับสมัยตะกี้นะครับแบบฟึบเลย นะครับเอาไปใส่เทเลนิดเทเลนิดเทเลนิดหมดแล้วนะครับสิหมดแล้ว เดี๋ยวก็หมดแล้ว นะครับ อันนี้เงาะนะครับเป็นเงาะโรงเรียนนะครับมีทั้งรางอีกผมปลูกไว้ประมาณ 6-7 ต้นนะครับเงาะนะครับเพราะว่ามีพี่เพิ่นอยู่ เขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นปลูกได้นะครับพี่ที่หูจักกันนะครับไปพ้อเพิ่นอยู่ตลาดนัดเพิ่นบอกให้ฟังเพิ่นมีนะครับ เพิ่นมีสวนเงาะอยู่ราวๆ30 ต้นเนี่ยแหละเพิ่นว่าซั่น ปลูกมาประมาณ 20-30 ปีแล้วนะครับเก็บขายได้ปีละหลายหมื่นอยู่เพิ่นว่า 20-30 ต้นนะครับ อันนี้เป็นลำไยนะครับเป็นอีดอนะครับงามเลยทีเดียวนะครับใบเขียวงามนะครับ มีแมงนิดๆหน่อยๆนะครับมากินนะครับมันก็ไล่ได้บ่หมดนะครับเนาะ ยอดใหม่ๆก็เดินออกมานะครับ อันนี้เป็นลำไยอีดอนะครับ แล้วก็สิเป็นมังคุดนะครับ มังคุดนี่ก็ ปีหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยครับใบแห้งๆสิถ้าน้ำบ่ถึงมันสิเป็นจังซี่แหละมังคุดนะครับ นี่ เป็นจังซี่แหละครับน้ำบ่ถึงมันนะครับขนาดปลูกโอ้ผมจักสิว่าจังใด น้ำก็หดซุมื้อ นะครับน้ำก็หดซุมื้อปกติน่าจะหดเสาแรงมั้งถึงมันของผมเป็นดินเหนียว 100% เลยนะครับ ดินเหนียวก้นเข้าไปนี่บ่มีการซุยเลยนะครับ เป็นดินเหนียว นะครับบักเหนียวเหนียวอีหลีเลย <laughs> ของผมนี่ดินเหนียวนะครับ จะอุ้มน้ำดีนะครับจะ ดีอย่างหนึ่งเวลาหดน้ำแล้วมันอยู่ได้โดนนะครับแฮงเอาพวกฟางพวกหยังคุ้มเนี่ยแฮงอยู่ได้โดนนะครับ อันนี้เป็นบักไฟเหรียญทองนะครับ ที่ว่าโอ้บักไฟสีชมพูนะครับ ที่ว่าเอามาปลูกนะครับ สีชมพูนะครับมีกล้วยนะครับ นี่มีกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ เนื้อกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยกับผมแต่งขึ้นกันนะครับ แต่งขึ้นกัน กล้วยน้ำว้ามีการตกแต่งนะครับ ตัดออกเรื่อยๆนะครับ ว่าปกติมันต้องขุดออกเขาบ่มีเวลาปานนั้นนะครับ นี่ผมก็ตัดออกนะครับ ตัดออก ถ้าต้นใดสิเอานะครับบ่ได้อย่าไปเอาต้นตอนนะครับ ถ้าเอาต้นตอนนี่เครือมันสิน้อยนะครับ เครือสิน้อยปีนี้หน่อยให้เอาต้นขึ้นใหม่จังซี่นี่ครับ นี่ ให้เอาต้นขึ้นใหม่จังซี่นะครับ มันกำลังนี่ผมก็ปล่อยมันขึ้นนะครับ ซุมนี้ก็ ตัดทิ้งถ้าได้ตัดทิ้งแล้วก็ตัดทิ้งยาวเลยจนกว่ามันสิเน่าตายนะครับ ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สิเน่าตายของมันเองนะครับ อันซุมนี้เฮาสิเอาเฮาก็ปล่อยมันขึ้นนะครับ ปล่อยมันขึ้นเป็นรุ่นๆไปนะครับ จัก เท่าใดล่ะ จักไก่ เฮาเบิ่งมันเอาสังเกตเอาครับต้นใหญ่พอต้นใหญ่แล้วเฮาก็ปล่อยลดต้นหลังขึ้นนะครับอยู่ได้อยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะครับ 2-3 ต้นนะครับก็สิพอดีนะครับ กับรุ่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่จังซี่ก็สิได้ตัดออกนะครับ นี่ เดี๋ยวรอให้ต้นไม้มันขึ้นนะครับต้นไม้มันขึ้นมีหน่อไม้ขึ้นมาเฮาก็อันนั้นไว้นะครับ อันนี้เป็น ละมุดนะครับ เป็นกระสวยมาเล่นะครับหน่วยเลี้ยวนี่รวยลี่ลี่นะครับหน่วยลี่ลี่งามๆนะครับ มีปีนี้นะครับ เริ่มรู้สึกว่าใบ ปลูกปีที่แล้วนะครับ อันนี้ปลูกปีที่แล้วนี่ปีนี้รู้สึกว่าใบเริ่มหนาขึ้นกว่าเก่านะครับ <laughs> ต้นน้อยซื้อต้นน้อยมานะครับมาปลูกนะครับจำไม่ได้ละราคาจักบาทนะครับ อันนี้ต้นน้อยมาปลูกนะครับ เป็นละมุดนะครับ เป็นกระสวยมาเลยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ เดี๋ยวปล่อยมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดนะครับนี่แต่งกิ่งออกนะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดพันธุ์ ปากช่อง33นะครับ นี่ทรงต้นใหญ่แล้วนะครับ ปากช่อง33นะ ปากช่อง33นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ งามเลยทีเดียวนะครับ เสียบยอดนะครับ เสียบยอด อันนี้ยอดที่เสียบที่อยู่หมองนี้นะครับ นี่มองโคนต้นนี่พอดีนี่ มีห้อยตัดน้ำมือว่านนี่เดี๋ยวผมไปเบิ่ง แง่ แง่เขามานี่ครับ แง่เขาช่องนี้ครับ นี่มันไปเคาะฟังนี่ก่อนครับ แง่แง่อันนั้นเขาช่องนี่อัน ฝัดมันมาฝัดเอาฟังนี่โอ้หามันนี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยมัน นะครับ เป็นไรแต่ปไตหรอกนะครับ อันนี้เขาก็มัดขึ้น <laughs> ดึงมันขึ้นนะครับ โกงนะครับ แล้วสิได้ตัดออกแต่งกิ่งไปเรื่อยนะครับนะ แล้วก็จะเป็นทุเรียนนะครับ หมอนทอง 10 ยอดนะครับ เหลือสองต้นนะครับ นี่ต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ ทุเรียนนะครับ หมอนทองนะครับ แล้วละ 2 เมตรได้นะครับ ลำต้นก็ใหญ่ดีแล้วนะครับ ตัดหญ้าให้ตัด ผมก็ตัดขึ้นสูงๆ เอานะครับ แต่ก็ตัดหลายรอบแล้วล่ะ รู้สึกว่าสิบ่มีผลหยังนะครับ นี่เสียบยอด เสียบ ห้อยเสียบตรงนี้ครับ เนี่ย เป็นข้อหม่องเสียบยอดของมัน ของเขานะครับ ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ นะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับ จักสิรอดส่ำใดนะครับ นี่คูน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันก็สิดรอปลงไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้ย แบตก็สิหมดนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ทุเรียนเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิมี อันนี้เป็นไอ้อันนั้น บักม่วงนะครับ ไอ้พันธุ์อิหยังเนาะ มหาชนกนะครับ บักม่วงมหาชนก มีต้นหนึ่ง บักม่วงหลุดมาอยู่ทางนี้ต้นหนึ่งนะครับ มหาชนกสูงเลย อันนี้สูงคักอีหลีนะครับ แล้วละ 3 เมตรกว่าพุ้นล่ะนะครับ มันทั่งไปเรื่อยๆ ไหมครับ มันบังแดดมันนะครับ กล้วยบังแดดนะครับ กล้วยก็เริ่มตกเครือหลายนะครับ อันนั้นก็ใบน้อยๆ แล้ว เริ่มตกเครือแล้วนะครับ นี่นะครับ กล้วยนะ อันนี้ก็ได้น้อยหนึ่งนะครับ <laughs> สองต้นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นไอ้พร้าวน้ำหอมนะครับ ต้นใหญ่ปีหนึ่งคือกันนะครับ นี่มีน้ำพุนำนะครับ น้ำมันดันขึ้นมานะครับ น้ำมันดันขึ้นมา ดันขึ้นมาแล้วมันก็สิออกฝั่งพุ้นนะครับ อันนี้ก็สิออกฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นคลองนี่ที่คลองที่ทุกคลองนะครับ ทุกคลอง ทุกคลอง ทุกคลองเลย สิท่อ สิเสียบท่อผ่านเข้ามาเข้าลงคลองนี่หมดนะครับ พอคลองนี่น้ำฝั่งทางนี้มันก็สิต่ำนะครับ มันก็สิมาออกนี่นะครับ พอออกนี่ปุ๊บมันก็สิไหลออกพุ้นหม่องต้นบักทันนะครับ ต้นบักทัน อันนี้ก็จะเป็นลำไยเหมือนกัน แต่เป็นลำไยคริสตัลนะครับ อันนี้สีเหลืองนะครับ สีเหลืองน่ะเป็นกินทุเรียนมั้งนะครับ ผมเอามาสี่สีเลยนะครับ สี่สี สีละต้นนะครับ ลำไยคริสตัลนะครับ นี่สีเหลือง สีแดงนะครับ สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับ เอามาสี่สีนะครับ <laughs> สีละต้น จักสิได้ส่ำใดนะครับ จักสิได้ส่ำใด อันนี้เป็นมังคุด โอ้แม่น อันลองกองนะครับ อันนี้ลองกอง มังคุดมีต้นเดียวนะครับ ลองกอง แต่บริเวณนี้ผมซื้อมาปลูกเต็มแล้ว เพิ่งเต็มได้ประมาณเดือนหนึ่ง เกือบเดือนนะครับ เกือบเดือน เพราะมันปลูกล่าสุดวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 กันยานะครับ ก็เกือบเดือน เดือนหนึ่งก็ตีไปเดือนหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นฝรั่งนะครับ เป็นเฟิร์นนะครับ เฟิร์นหงมี่นะครับ เพิ่นของมีแบตสิเมิดแล้วส่งยางเร็วเลยบัดที่นี่ นะครับ อันนี้จะเป็น บักซีลารุ่นแรกเลยที่ผมปลูกนะครับ มีสองต้นมีต้นนี้นะครับกับต้นนี้นะครับ สองต้นด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นไอ้ ลำไยคริสตัลอันนี้สีแดงนะครับ บ่รู้กินหยังบ่กินเงาะหรือกินหยังบ่ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ บ่เคยกินเลยบ่เคยเห็นหน่วยนำเบิ่งหน่วยแต่ใน Google นะครับเดี๋ยวรอเบิ่งหน่วยของเจ้าของมันสิได้บ่นะครับ <laughs> แล้วก็จะมีกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ อันนี้เป็น หงปอซื้อรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโด อันนี้เป็นแฮดนะครับ แฮดอันนี้ก็ ปีละมั้งเกือบปีละมั้งครับเกือบปีละนะครับ จำไม่ได้แล้ว คิดว่าน่าจะเกือบปีแล้วว่าทางกับปีหนึ่งนะครับแฮดซื้อมาต้นน้อยๆซ้ำนี่ นะครับเดี๋ยวเบิ่งต้นน้อยมันนี่ครับซื้อมาปลูกได้ บ่ถึงเดือนนะครับนี่แฮด นะครับ อันนี้แฮดตอนผมซื้อต้นนั้นมานะครับต้นที่ไทยเมื่อกี้นะครับก็มีกิ่งซ้ำนี่แหละน้อยๆซ้ำนี่นะครับ เป็นแฮด นี่กันนะครับ พุ่นน้ำมันนะครับเสียบยอดนะครับ เสียบยอดแฮด นะครับนี่น้ำออกนี่ครับน้ำล้นออกนี่ ถ้ามันเศร้าล้นออกนี่มันก็สิออกทางเก่าหม่องที่มันพุดออกนะครับ ออกมันก็สิออกไปทางหลังหุ่นนะครับ แล้วมันก็สิเข้าคลองนี้มานะครับคลองนี้ก็สิไหลลงนี่นะครับมีท่อน้ำบ่ถ้ามันล้นแห้งท่อน้ำเริ่มตันแล้วมั้งนะครับมีคือจังมีโตอหย่างเข้าไปในหันเนี่ยนะ แล้วมันเลยล้นออกนี่ผมก็เลยปล่อยมันคือกันถ้ามันล้นออกนี่สุดมันก็สิอยู่ซื่อนั่นน้ำก็สิอยู่ระดับประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิบักท่านนะครับ อันนี้น้ำออกไปนี่ ข้างหลังหุ่นนะครับ อันนี้เป็นบักท่านนะครับ ท่านสามรสนะครับพุทราสามรสนะ อันนี้เป็นพุทราสามรสนะครับ แล้วก็จะมีมะพร้าวอันนี้เป็นมะพร้าวกะทินะครับ ลองซื้อมากินแล้วก็โอเคนะแซ่บนะครับ ถ้าบ่ใส่น้ำตาลก็สิเฟื่อนๆจังหน่อยนะครับ ถ้าใส่น้ำตาล แนะนำให้เป็นน้ำตาลอ้อยนะครับ ที่เป็นผงๆนะว่าแม่นน้ำตาลทรายแดงนะน้ำตาลอ้อยนะครับ สิแซ่บนะครับแนะนำเลยนะครับหน่วยละแพงนะครับบ่รู้ว่าของเจ้าของจะได้ส่ำใดนะครับ มีต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่นะครับซื้อมาปลูก6ต้นแล้วนี้เหลืออยู่4ต้นนะครับมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับ อันนี้เป็นไอ้บูทเจ็ดนะครับบูทเจ็ด พันธุ์เดียวกันครับต้นน้อยๆที่ผมว่ามันสิตายนะครับบูทเจ็ดนะครับทุเรียนปลูกปีที่แล้วนะครับ ตาย นะครับ แต่ว่าต้นตอยังนะครับหาบ่หดน้ำเมื่อกี้ผมบ่สนใจเลย โผล่กิ่งขึ้นมาซ้ำนี่แหละนะครับผมก็เลยปล่อยมันเบิ่งปลูกคูเลยนะครับก็อะโวคาโดนะครับ อันใดรอดเอานั่นนะครับ อันนี้มะพร้าว อันนี้น่าจะเป็นน้ำหอมนะครับบ่น้ำหอมกับกะทิเด้อผมจำบ่ได้แล้ว เพราะว่าผมเอามาปลูกคู่กัน อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางนี้แหละแต่มันตายแล้วนะครับ คู่กันบ่รู้ต้นใดเป็นต้นใดนะครับบ่รู้ว่าอันนี้เป็นกะทิหรือน้ำหอม นะครับ คู่กันเลย ก็เลยตายต้นหนึ่งจ้ะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยังเหรอ ลำไยคริสตัลนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสีเขียวนะครับ ใบน้อยๆนะครับ สีเขียวนี่ใบน้อยๆนะครับ สีเขียวนะครับ ใบน้อยๆนะครับ แล้วก็สิมีสีม่วงนะครับ คู่กันนี่ก็บักฮุงบักฮุงก็มีแน่ได้อยู่นี่ก็ได้ นะครับนี่บักฮุง อันนี้น่าจะเป็นสีม่วงนะครับ ใบหนาๆนะครับ ก็ บ่ถึงเดือนนะครับอายุบ่ถึงเดือน อันนี้เป็นบักพร้าวกะทินะครับโอ้บักพร้าวกะทินี่ปลูกนี่ถ้านับอีหลีอย่างนี้เข้า3 ปีเลยเด้ครับได้ซ้ำนี่แหละ3 ปี นะครับแต่ผมมาอยู่อีหลีเด้อ ผมกลับมาล่ะต้นน้อยก็นี่อีกเด้ ต้นน้อยอีหลีแต่ผมกลับมาปลูกก้อนนั่นน่ะปีหนึ่งแล้วแต่มันต้นน้อยก็นี่อีก นะครับ ต้นน้อยก็นี่ แต่อันนี้ก็ต้นใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ ถือว่าใหญ่ขึ้นหลายเลยนะครับต้นนี้นี่แต่กิ่งต้นน้อยก็ต้นมะหันอีกนะครับ ตอนมานะครับ ต้นน้อยแห้งนะครับ มันสิไตนะครับ ผมก็เลยมาหดน้ำมาเพี้ยนเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็น สามรสด้วยกันนะครับพุทรานะครับ เดี๋ยวค่อยๆแต่งกิ่งไปเรื่อยๆอันนี้เป็นบักฮุงนะครับ บักฮุงที่มาปลูกพันธุ์ดังต้นก็คือฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์ อันนี้น้ำก็พุดๆขึ้นอยู่ <laughs> ขึ้นนะครับอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ให้ไปเรื่อยๆคู่นี่สินักก็มูนะครับ มีทั้งบักซีดานะครับ แล้วก็ผลไม้ใหญ่แล้วก็กล้วยน้ำนะครับ คู่นี้นะครับ เพราะว่า อนาคตจะให้มันเป็นผลไม้รวมอยู่นี่นะครับ บักซีดาก็จะได้ตัดออกนะครับ เพื่อรอต้นไม้ใหญ่นะครับ กล้วยก็สิบ่ตัดดอกครับก็สิจงไว้เรื่อยๆนะครับจงไว้หั่นละบ่เป็นหยังนะครับบ่ได้ซีเรียสมัน เพราะว่าจังใดก็อยากให้มีกล้วยอยู่นำอยู่นะครับ เพราะว่าพอได้กินพอได้ขาย นะครับ อันนี้ข้างล่างนี่ก็เป็นป่าบักซีดานะครับ อายุปีกว่านะครับ ห่อเก็บไปหลายแล้วยังนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวสิได้เพราะมันหมดรุ่นแล้วก็สิได้ตัดแต่งกิ่งกันนะครับ สิกาทำสาวไปเลยนะครับ ประมาณหมดตุลาเนี่ยแหละนะครับ กาทำสาวไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ลองเขามาเบิ่งนะครับ อาจจะเพลินๆจักหน่อย เพราะว่ามัน ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่า เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ แต่บ่รู้ว่าจักเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ถือว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ ต้นไม้ก็บ่ตายนะครับ เอามาปลูก ตายก็เอาซื้อมาปลูกใหม่นะครับ ก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งสิมีเหตุหยังให้ต้องเฮ็ดให้ปลูกใหม่เรื่อยๆบ่ หรือว่าจั่งใด ค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ เป็นสวนของเจ้าของเองนะครับ พื้นที่ 6 ไร่ 3 งานนะครับ ต่อสุด ไปสุดเลยนะครับ ทั้งล่างๆก็สิเดี๋ยว ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็สิบ่เฮ็ดข้าวแล้วปีหน้านะครับ แล้วก็สิเปลี่ยนเป็นป่าบักสีดานะครับ รู้สึกว่ามันเห็นเงินมากกว่านะครับ รู้สึกว่ามันเห็นเงินมากกว่านะครับ ก็สิเป็นหงเป่าสือทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนก็สิมีหงเป่าสือทั้งหมดคือกันนะครับ ผมก็เฮ็ดไว้อยู่หน้าบ้านคือกันนะครับ แล้วก็ได้ราวๆเกือบ 100 ต้นคือกันนะครับ แต่ว่าเอากิ่งของเจ้าของไปปลูกนะครับ ตอนไว้นะครับ ตอนนี้ก็ลงถุงชำนิดหน่อยๆนะครับ แต่กิ่งมันบ่งามดอกนะครับ ก็เลยบ่อยากขายนะครับ พอขายไปแล้วมันก็สิเสียลูกค้าเสียหยังไป นะครับ รอบหน้านะครับ เดี๋ยวผมก็สิตอนไว้อีกคือกันนะครับ น่าจะประมาณปีหน้านะจั่งสิได้ขายนะครับ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ